สวัสดีครับกิตติครับ ThaiTime Channel ครับวันนี้เอาบ้านมาฝากครับเป็นทางเลือกขายตามสภาพฟังดีๆนะครับขายตามสภาพก็คือขายลดราคาแบบขายออกกันไปเลยนะครับหลังนี้ครับข้างหลังผมนะครับหน้าบ้านนี่กว้างหกเมตรครับลึกเข้าไปข้างในนะฮะ เจ็ดเมตรครับมีหนึ่งระเบียงครับขนาดสองเมตรคูณอ่า หกเมตรครับแล้วก็มีหนึ่งห้องครัวขนาดสองเมตรคูณสี่เมตรแล้วก็ห้องน้ำสองคูณสองแล้วแบ่งเป็นห้องนอนครับกว้างสามครับลึกสามเมตรห้าสิบ ห้องรับแขก กว้างสามลึกสามเมตรห้าสิบครับเมื่อกี้ขอแก้คำพูดนิดหนึ่งครับกว้างหกเมตรลึกเจ็ดเมตรห้าสิบนะครับ บ้านทรงโมเดิร์นครับขายเร่งด่วนเดี๋ยวลงสีให้ใหม่ครับเดี๋ยวไปดูครับ นี่คือบ้านทรงโมเดิร์นนะครับนะฮะหลังคาในมุงด้วยเมทัลชีตนะครับ ย้ายมาจากโครงการใหม่ขอโทษโครงการเก่ามาวางที่นี่ครับที่อำเภอนานอนนะฮะติดถนน สายเอเชียครับ นะฮะหน้ากว้างหกนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำมาได้บ้านหลังนี้ทำยังไงครับบ้านหลังนี้ทรงโมเดิร์นมุงด้วยกระเบื้องขอโทษมุงด้วยเมทัลชีตนะครับ โครงสร้างเสาเสคานรอดตัวทั้งในทั้งหมดนะฮะเสาโครงสร้างใน ใช้เหล็ก มีสามเสาที่เป็นไม้ก็คือเสาหน้าที่กลึงเป็นเสากลมนะท่านผู้ชม โอเคนะครับที่เหลือเป็นเหล็กและก็ไม้ครับเหล็กก็คือโครงสร้างนะครับตัวเรือนคือไม้ครับไม้ที่ทำคือไม้นาคบุตรไม้เต็งมาเลครับ นะครับนี่ด้านฝั่งด้านข้างครับนะ นะด้านหน้าระเบียงเนี่ยก็คือสองเมตรนะครับ ข้างหลังห้องน้ำครับกับห้องครัวก็คือสองเมตรนะครับพูดถึงส่วนลึกนะครับส่วนห้องห้องรับแขกสามเมตรห้าสิบ ความพิเศษห้องรับแขกมีบานประตูออกมาหนึ่งบานนะออกมาด้านข้างครับ ฝาตีแนวนอนครับลูกเล่นนะฮะนี่ลูกเล่นมานั่งมีหนึ่งมีหนึ่งตัวครับ นะฮะสามเมตรครับ ฝั่งที่เหลือครับเป็นลูกกรงครับ นี่ฮะลูกเล่นครับแต่ว่า ยอมรับว่าสีหมองครับเดี๋ยวเขาลงสีให้ใหม่แล้วก็ไปส่งเมื่อไหร่ก็ลงสีให้ใหม่ครับ นะฮะสวยครับบ้านหลังนี้สวยโครงสร้างนี้แน่นอยู่แล้วก็คือเหล็ก ชุบกันวันไหนส่วนสูงนะฮะราคาที่เขาขายคือหกแสนบาทนะครับ นะแต่ถ้าเกิดว่า ลูกค้าให้ยกสูงนี่ก็เพิ่มเป็นเจ็ดแสนบาทนะครับยกสูงอาจจะเป็นสองเมตรยี่สิบอะไรแบบนี้ครับคือก็จะต่อเสาขึ้นไป นะครับแล้วก็ให้ข้อมูลอันนี้รายละเอียดต่อรองกันได้นะครับแกบอกว่าดูมาจากกิตตินะครับ นี่คือด้านหลังครับ นี่คือห้องครัวนะตรงนี้ครับขนาดสองคูณสี่เมตรครับ นะนี่คือห้องครัวทรงโมเดิร์นนะฮะ นี่ฮะขวาตีแนวนอนนะครับเดี๋ยวขัดขัดสีและลงสีใหม่เนี่ยสวยครับลงเงาใหม่ นะครับอันนี้ก็ย้ายมาอาจจะ มีมีมีบ้างครับตลอกปอกเปิกอ่าย้ายมาจากโครงการเก่ามาโครงการใหม่ นะครับอยู่อำเภอนานอนนครศรีธรรมราชครับติดถนนสายเอเชียครับนี่ฮะระเบียงครับ ระเบียงอย่างที่ผมบอกครับสองเมตรคูณสองเมตรอ่าสองเมตรคูณหกเมตรตามหน้าบ้านนะฝ้าฝ้าไฟฝ้าเพดานนะฮะตีหลุมสี่เหลี่ยมสองหลุม ไฟพร้อมแถมไฟให้พร้อมนะฮะ แถมไฟให้พร้อมนะครับ อ่าส่วนยกสูงเนี่ยอ่าดูฮะถ้าเกิดว่าเอาไปสภาพนี้แล้วก็ทำสีให้ใหม่ ทุกอย่างทำให้ใหม่อ่าความสูงเท่านี้ก็หกแสนครับนะสี่สิบห้าตารางเมตรครับแต่ถ้าเกิดว่าเอาไป อ่าเขาเรียกว่าเอาไป ยกสูงเดี๋ยวก็ทำสูงให้ทำสูงให้แล้วก็ อาจจะรวมฐานหรือเปล่านี่ต้องคุยกับเจ้าของโครงการนะฮะเขาอาจจะรวมฐานให้หรือยังไงเนี่ยผมไม่มั่นใจนะฮะ อ่าบางเรื่องนะฮะตัวลูกค้าอยากทราบนะ เบอร์โทรศัพท์อยู่ใต้คลิปนะครับไม้ที่ใช้ฮะไม้ที่ทำก็คือไม้ไม้รากบุตรไม้เต็งมาเลนะครับไม้ อ่าเนื้อแข็งนะครับไม้เนื้อแข็ง นี่ลักษณะของบานประตูนะครับ นะครับเปิดประตูสไลด์ออกไปข้างในครับเจอห้องรับแขกขนาดหน้ากว้างสามครับลึกสามเมตรห้าสิบนะฮะ นะแล้วก็ลักษณะการทำภายในห้องก็อย่างเช่นครึ่งล่างครึ่งครึ่งล่าง ก็ตีแบบแนวตรงนะครับตีขวาห้องแนวตรง นะครับก็แบบค่าบางใบอ่ะถ้าบ้านด้านเบิร์นก็ตีแบบแนวนอนนะฮะบางใบเหมือนกันครับแล้วก็เติมลูกเล่นเข้าไปครับฝ้าเพดานก็อย่างที่เห็นครับ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมแต่ว่าหัวมุมก็เล่นลวดลายเล่นหยักเข้ามานะครับตรงกลางก็เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็ห้องนอนก็เหมือนกันเป็นประตูบานสไลด์พื้นที่เท่ากันลักษณะเหมือนกันทำเหมือนกันใกล้เคียงครับ ฝ้าเพดานก็ตีอย่างที่เห็นนะลูกเล่นนะท่านผู้ชม อ่าใครสนใจครับลองโทรมาดูครับสามเมตร กว้างลึกห้าอ่าสามเมตรห้าสิบนะนี่บานประตูนะท่านผู้ชม นะครับขายเร่งด่วนเลยหลังนี้ครับขายหกแสนนี่คือขายถูกเลยนะ เวลาซื้อก็บอกว่าดูมาจากกิตตินี่ห้องครัวนะครับกระดาษสองเมตรคูณสี่เมตรนะครับ นี่ครับฝ้าเพดานของห้องครัวนะครับ ส่วนห้องน้ำก็เป็นบานประตูสไลด์เดี๋ยวก็ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยเลยครับนี่ปูไว้แล้วนะครับท่านผู้ชมขึ้นมาประมาณสักเมตรห้าสิบนะครับปูขึ้นมานะครับ เมตรห้าสิบแล้วก็ฝ้าเพดานก็อย่างที่เห็นนะนี่คือห้องน้ำกว้างสองคูณสองนะครับ เดี๋ยวก็ปูกระเบื้องใส่สุขภัณฑ์ให้เรียบร้อยไฟให้เรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชม โอเคครับนี่คือข้อมูลนะที่กิตติเอามาฝากครับ หลังนี้ขายเร่งด่วนนะครับหนึ่งระเบียง นะฮะ หนึ่ง ห้องรับแขกแล้วก็หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วครับโดยเฉพาะปูกระเบื้องให้เนี่ยคุ้มเลยครับเนี่ยราคาอยู่นี่นะท่านผู้ชม ราคาหกแสนนะฮะสี่สิบห้าตารางเมตรนะครับจริงๆแล้วก็ขายมากกว่านั้นนะแต่ว่าเขาลดราคา อ่าเพื่อนๆอาจจะเห็นสีมันหมองเดี๋ยวก็ขัดแล้วลงสีอุดแล้วลงสีให้ใหม่ รับรอง สวยกริบเลยนะครับ อันนี้กิติต้องไปก่อนอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับนะฮะบ้านนี้อยู่ในอำเภอนานอนนะฮะจังหวัดนครศรีธรรมราชเบอร์โทรศัพท์ของพี่อำไพอยู่ใต้คลิปนะครับ โอเคครับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ